จริงๆสิ่งที่กันควรจะต้องพิสูจน์ก็คือ มูลนิธินี้ผมตั้ง มูลนิธินี้ผมจดทะเบียน มูลนิธินี้ผมเป็นประธาน แค่นั้นจบ แต่พอมันแยกกันอยู่ ระหว่างมูลนิธิที่ชื่อกันจอมพลังแต่กันจอมพลังเสือกไม่อยู่ในมูลนิธิ คนมันก็เอ๊ะละ อ้าว แล้วเวลาฉันบริจาคเนี่ยฉันอยากบริจาคให้กันไง ตกลงเงินไปตกเป็นของใคร ความรับผิดชอบตามกฎหมายที่ควรจะเกิดขึ้น ในฐานะมูลนิธิกันจอมพลังกันจอมพลังไม่ต้องรับเลยเพราะเขาไม่ใช่กรรมการ มันชักเอ๊ะเอ๊ะแล้วเว้ยมันชักแปลกๆแล้วเว้ย ทางแก้ก็คือทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ในเมื่อมันเป็นชื่อมูลนิธิเราและเรายังไม่ตายมันไม่เหมือนมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมไม่เหมือนมูลนิธินั้นมูลนิธินี้ที่ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชน แต่กันจอมพลังยังไม่วายชน กันจอมพลังทำงานด้วยตัวเองใช้ชื่อตัวเองใช้หน้าตัวเองแต่มูลนิธิที่เป็นชื่อตัวเองกันไม่เกี่ยวในทางกฎหมายมันจะได้ยังไงล่ะ มันจึงกัดกินความน่าเชื่อถือ เวลานี้ยังไม่มีเรื่องทุจริตอะไรนะครับ มันเป็นวิกฤตศรัทธาวิกฤตต่อความน่าเชื่อถือของกันจอมพลังยิ่งมันไปพัวพันกับธรรมนัสพรหมเผ่าเข้า มันจึงกระทบต่อความรู้สึกเชื่อถือและไอ้กันกูสาเชื่อมึง ตกลงถ้ามึงเลิกทำมูลนิธินี้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านี่มันอะไรกันวะ คือเครดิตของผู้กองธรรมนัสมันมีไม่สูงในสังคมไทย แม้ว่า ท่านพยายามจะพิสูจน์ตัวเองพยายามจะทำงานพยายามจะนั่นนี่ แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจของคนส่วนใหญ่ในสังคม มันไม่ได้มีมาก และพอกันจอมพลังซึ่งคนในสังคมเชื่อถือมากศรัทธามากมันไปพัวพันกับธรรมนัส ในเชิงผลประโยชน์ มันกระทบกับกันนะครับมันไม่กระทบกับธรรมนัสนะครับ คนที่ขาดทุนคือกันจอมพลัง คนที่เท่าทุนก็คือผู้กองธรรมนัส ท่านก็คงงงๆอยู่เหมือนกันนะว่ามาเกี่ยวกับกูได้ยังไง จะอธิบายอย่างนี้ อีน้ำแข็งใส่น้ำส้มนั่นน่ะ อยากจะให้เกี่ยว จึงพยายาม จับคู่กันกับธรรมนัสนัดกับกันกันกับนัดนัดจอมพลังกัน พรหมเผ่า จับไปจับมาคนแม่งเอ๊ะเว้ย คนเริ่มแบบ โอ้แม่เจ้า ฉันจะเชื่อเธอต่อได้ไหมกันจอมพลัง แค่นั้นเอง แต่ในที่สุดแล้วกันจอมพลังก็พยายามที่จะแก้ในจุดนี้ คือเดี๋ยวผมไม่จะเป็นประธานเองก็ได้ เดี๋ยวผมจะแก้เงื่อนไขว่า ไม่ให้ละ มูลนิธิกันจอมมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าอะ แต่มันช้าไปแล้วไง ในการมาแก้จุดนี้มันช้าไปแล้วศรัทธามันพังไปแล้วส่วนหนึ่ง คนเริ่มรู้สึกว่าที่ผ่านมาคืออะไร ฉันนึกว่ามูลนิธิกันจอมพลังกันจอมพลังเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจและรับผิดชอบทางกฎหมายด้วย กลับไม่ใช่ไง ส่วนคนที่มาแจมในงานวันนี้ เอากันจอมพลังให้จบ มันมีเงินบริจาคที่บริจาคให้แก่ตัวกันจอมพลัง ซึ่งวันนี้ไม่ได้ชี้แจง วันนี้ชี้แจงในนามมูลนิธิครับ แต่เงินมันมีสองเส้นไง เส้นที่บริจาคให้กันเอากันเอาไปพี่ร่วมด้วย เข้ามูลนิธิไหม ถ้าไม่เข้าไปไหน ส่วนเงินเข้ามูลนิธิมันตรวจสอบง่ายมันเข้าออกเป็นระบบ และมีระบบตรวจสอบแล้ว ดังนั้นมันจึงอยู่ที่ตรงนี้แหละ กันต้องเข้าไปรับผิดชอบมูลนิธิชื่อตัวเองให้ชัด อย่างน้อยต้องเป็นประธาน สอง จะได้รับผิดชอบตามกฎหมายสอง ความสัมพันธ์กับผู้กองธรรมนัส จริงๆผมไม่อยากก้าวก่ายนะ มนุษย์มันรู้จักกันได้อะ แต่ทำยังไงให้สังคมเขาไว้เนื้อเชื่อใจเรากับการที่เรารู้จักคนคนนี้และถึงขั้นถ้ามูลนิธิมีอันเป็นไป จะโลกจะอะไรทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิไปยกให้มูลนิธิธรรมนัสเนี่ยมันจบไงมันจบ ส่วนไอ้รักชนกเนี่ยผิดที่ผิดทางผิดกาลเทศะมาก ไอ้รักชนกเป็น นักการเมืองเป็นสส ถ้าคิดว่า ผู้กองธรรมนัสจะมาฟอกเงินผ่านมูลนิธิกันจอมพลัง หรือใช้กันจอมพลังเป็น หัวหน้าทีมหาเสียง หาคะแนนนิยม ต้องถามว่ามันผิดตรงไหนก่อน และการเป็นสสมันมีกลไกสภาตรวจสอบอยู่ ทำไมไม่ใช้ จะตรวจสอบธรรมนัสก็ตรวจธรรมนัสสิ ทำไมต้องมาย่ำยีกันจอมพลัง นี่คือพิรุธ ส่วนพี่ณวัฒน์ บริจาคเงินแล้วเอาคืนได้ด้วยเหรอ การบริจาคเงินให้มูลนิธิมันเอาคืนไม่ได้นะเว้ย มันเข้าระบบไปแล้ว กันจอมพลังจึงบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันผมเดี๋ยวผมเอาเงินส่วนตัวคืนให้พี่นะ ก็ลีลาอีกว่าจะไม่เอาเงินส่วนตัวของข้าเอา มันอะไรกันนักหนาวะ เงินมูลนิธิบริจาคแล้วเอาคืนไม่ได้นะจ๊ะ ให้แล้วให้เลยสิ เพียงแต่พอเกิดเรื่องแล้วก็ประกาศได้ว่าไม่ให้อีกแล้วนะไม่ไว้ใจแล้วนะไม่เชื่อแล้วนะแค่นั้นจบ โตแล้วเนาะ สังคมเขาก็จะกล่าวหาเอาว่าหิวแสงบ้างละหาซีนบ้างละ เนาะ เรื่องนี้มันจึงอยู่ที่ว่ากันจอมพลังจะทำงานนี้ต่อไปไหม จะทำยังไงให้มันถูกต้อง จะทำยังไงให้คนยังเชื่ออยู่ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นสำหรับกันจอมพลังแต่กับสังคมเนี่ยผมคิดว่า อย่าให้ศรัทธามันเสียไป มีคนทำดีทำจริงมากมายก่ายกองในสังคม อย่าให้เหมือนปรากฏการณ์พระ เจอพระไม่ดีเลยพระเลยเลวหมดเลยไม่ศรัทธาพระแล้วกระถงกฐินหลายวัดไม่มีกฐิน เงินบริจาควัดลดลง อันนี้ก็เหมือนกัน อย่าเสียศรัทธาต่อคนทำความดี เพียงแค่ ติดตามตรวจสอบเขาให้แน่ชัด เราจะได้ไม่เสียใจก็แค่นั้นเอง ผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่อยากให้กันทำงานในบทบาทนี้ต่อไป เพียงแต่ทำให้มันชัดเจนโปร่งใสมากขึ้นเท่านั้นเป็นพอ ให้กำลังใจนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs>